เวลาที่เด็กติดมือถือแล้วแม่ก็อาจจะแบบตำหนิขี้เกียจโง่ไม่ได้เรื่องอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เด็กที่เชื่อว่าตัวเองโง่ ตัวเองไม่ฉลาด ตัวเองไม่ได้เรื่อง ก็จะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร ก็จะทำให้เด็กพัฒนาตัวตนในเชิงบวกได้ยากขึ้น ก็ต้องบอกว่าวัย เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปีไม่ใช่วัยที่สร้าง EF ได้ง่าย เพียงแต่ว่าวัยนี้พ่อแม่ก็ต้องลงแรงเหนื่อยหน่อย กำกับเยอะขึ้นหน่อย เพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่เด็กที่ถูกฝึกมาดีในวัยเด็ก EF ก็ย่อมาจาก Executive Function ทักษะการบริหารจัดการสมองขั้นสูง ก็คือคนเราจะสามารถกำกับตัวเองให้ทำอะไรได้ประสบความสำเร็จนะ ทำสิ่งที่ต้องทำ ไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ย มันต้องอาศัยการบริหารจัดการ หรือว่าจะเป็นด้านของการควบคุมอารมณ์ แม่จะบอกว่าให้เลิกเล่นเกมได้แล้วหมดเวลาแล้ว สามารถที่จะจัดการกับอารมณ์หงุดหงิดมีความไม่พอใจ สามารถที่จะหยุดการเล่นหน้าจอตรงนั้นได้ นี่ก็เป็นการพัฒนาทักษะทางด้าน EF ความจำใช้งานเนี่ยก็สามารถฝึกได้ผ่านการเรียนรู้ในรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็น problem based learning เช่น ลูกคิดว่าจะทำยังไงดี เวลาที่เราเจอปัญหานี้ อันนี้มันก็จะฝึกความจำที่เคยเก็บเอาไว้ประสบการณ์ต่างๆ ที่เคยสะสมเพื่อจะนำมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น การที่เราเล่นหน้าจอเยอะไปอ่าในลูกลองคิดมาซิว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง ผลที่ตามมาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร โดยที่พ่อแม่อาจจะไม่ต้องใช้คำพูดไปกำกับลูก แต่ใช้ตัวเองลงไปกำกับลูก เช่น เวลาที่ลูกจะต้องเลิกมือถือ แทนที่จะแบบเลิกได้ยังเนี่ยพูดอะไรไม่เคยฟังเนี่ยสิ่งเหล่านั้นไม่เคยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจริงๆ แต่สิ่งที่เราบอกว่าเป็นวินัยเชิงบวกก็คือ kind แต่ firm kind แต่ firm ก็คือใจดีแต่แต่จริงจังกับกติกาที่ตั้งขึ้น อีก ห้า นาทีจะหมดเวลาที่เราตกลงกันไว้แล้วนะลูก หนูจะเก็บเองหรือหนูจะให้แม่เป็นคนเก็บ อันนี้ก็ทำให้เด็กรู้ว่าเขาจะต้องเก็บ โดยที่ไม่ต้องมีเสียงบ่นเสียงตำหนิ ถ้าลองเทียบก็อาจจะเป็นภาพของ การฝึกปั่นจักรยาน เวลาที่เด็กคนหนึ่งจะปั่นจักรยานสำเร็จเนี่ย มันต้องจำได้ว่าขาจะต้องยกยังไง มันอาศัยเรื่องของ self-control ก็คือการกำหนดเป้าหมาย ฉันจะปั่นจักรยานให้สำเร็จ มันอาศัยเรื่องของความคิดยืดหยุ่น ขี่แล้วก็ยังไม่ได้สักทีเนี่ยบอกตัวเองว่าเดี๋ยวพยายามมากขึ้น เดี๋ยวน่าจะเก่งขึ้น หรือบางทีเราปั่นจักรยานไปแล้วแล้วจักรยานล้มเนี่ย เด็กบางคนที่ล้มแล้วก็ล้มเลิกเลย ไม่เอาละจักรยานเจ็บไปเล่นเกมดีกว่าเกมสนุกกว่าต้องเยอะ หรือพอจักรยานล้มก็อาจจะอาละวาดโวยวายเจ็บไม่เอาแล้วฉันทำไม่ได้หรอก มันก็จะไม่ไม่สามารถที่จะทำมันได้สำเร็จ แต่เด็กที่มีความคิดที่ยืดหยุ่นว่าอ่ะคนเราก็ล้มได้ ล้มแล้วก็ลุกได้ ล้มแล้วเราก็เก่งขึ้น เราก็จะรู้ว่าต่อไปเราจะระวังยังไงไม่ให้ล้มอีกเนี่ย จริงๆมันก็เป็นการเรียนรู้เรื่อง EF มหาศาล ทำให้ลุกขึ้นมาจับจักรยาน แล้วก็ปั่นต่อไปใหม่ สิ่งเหล่านี้จริงๆมันคือการฝึก EF ทั้งหมด หมอก็จะชอบบอกพ่อแม่เสมอว่าการเลือกหน้าจอไม่ใช่เรื่องของเด็ก แต่การที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งกำกับตัวเองที่จะเล่นหน้าจอได้ตรงเวลาเนี่ย อันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ เราก็มีหน้าที่กำกับตัวเองให้ลงไปกำกับลูกให้ได้ อดทนกับเสียงร้องของลูก อดทนกับความหงุดหงิดของลูก อดทนที่ต้องเอาตัวเองมาเล่นกับลูกแทนที่จะให้ลูกเล่นกับหน้าจอ ก็มันก็เริ่มจากตัวเรา พ่อแม่ที่มี EF ที่ดี ลูกก็จะมี EF ที่ดีตาม
คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับลูกหลานที่ติดมือถือ เข้ามาเรียนรู้ได้ที่เว็บไซต์ คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน ดอทคอม หรือทาง ไลน์ แอด change for kids คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน อย่าลืมนะครับ คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน